วิจัยของคนสำเร็จสามารถควบคุมโดปามินออกมาได้ สวัสดีครับ ฟูจิ ฟูจิซากิครับ สารโดปามินมันคืออะไร สารโดปามินคือสารแห่งความสุข เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะมีสารแห่งความสุข คือหลั่งโดปามินออกมาเยอะ แต่รู้ไหมว่าคนสำเร็จเขาสามารถควบคุมสารแห่งความสุขออกมาเองได้ และควบคุมได้เราก็เลยลงมือทำสู่ความสำเร็จมันเป็นยังไง นักวิจัยคนนี้เป็นทั้งคุณหมอ และเป็นนักวิทยาศาสตร์ และเป็นนักวิจัย วิจัยเกี่ยวกับเรื่องประสาทของคน แล้วก็สารฮอร์โมนต่างๆออกมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนสำเร็จเขามีพฤติกรรมต่างกัน แสดงว่าสารในสมองจะต้องมีการควบคุมอะไรสักอย่างที่ต่างกัน เขาก็เลยคิดออกมา แล้วก็วิจัยออกมา ก็เลยรู้ว่าไอ้โดปามินตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้พวกเราสู่ความสำเร็จเลย แล้วคนสำเร็จเขาใช้สารตัวนี้ได้ดีด้วยครับ เรามาทำความเข้าใจของโดปามินนี้กันดีกว่าครับว่ามันคืออะไร โดปามินนี้จะหลั่งออกมาเมื่อไหร่ครับ หลั่งออกมาตอนที่เรามีความสุขนั่นเองครับ เช่นนะฮะ เอ่อ เราเจอคนรัก เรากินอาหารอร่อยๆ เราดูวิวสวยๆ เราไปที่ที่เราชอบ ตอนนั้นเราจะหลั่งสารโดปามินออกมา แล้วสารโดปามินเนี่ยถูกหลั่งในตอนที่เราชอบใช่ไหมครับ มันก็คือการถูกควบคุมโดยธรรมชาตินั่นเองครับ เหมือนสุนัข เหมือนคนนะ เหมือนสัตว์ต่างๆเนี่ย คนเนี่ยอยู่รอดมาได้หลายล้านปีก็เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีสารตัวนี้นั่นเองครับเมื่อคนได้นะครับสืบพันธุ์คนได้เจอคนรัก คนได้กินของอร่อยๆ มันก็คือการทำให้โดปามินออกมา โดปามินออกมาก็ทำให้คนอยากทำแล้วก็เลิกไม่ได้ อยากลงมือเลิกไม่ได้ ก็คืออยากมีความรัก อยากมีนู่น อยากมีนั่นนะครับ ก็คือคนเราก็คือต้องการการอยู่รอดชีวิตที่อยู่รอด หรือมีการสืบพันธุ์ แต่คนสำเร็จเขาใช้วิธีการอย่างหนึ่งในการดึงสารโดปามินออกมาจากสมองได้ ซึ่งวิธีการมีอยู่สามขั้นตอนครับ อันที่หนึ่งตั้งเป้าหมาย สอง ตระหนักรู้ สาม ให้รางวัลครับ ตั้งเป้าหมายต้องตั้งเป้าหมายให้พึงพอใจด้วย สอง ตระหนักรู้ต้องเป็นการตระหนักรู้ที่พึงพอใจด้วย และให้รางวัลก็เป็นการให้รางวัลแบบที่พึงพอใจด้วย เรามาเล่ารายละเอียดกันดีกว่า ข้อที่หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่พึงพอใจก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับ เช่นอาทิตย์นี้นะครับ เอ่อ ผมจะลง YouTube เจ็ด ตอน จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มอะไรต่างๆ แล้วแต่เพื่อนครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณพูดว่าฉันอยากรวยจะยากเพราะอะไรครับ เพราะมันจะหลั่งสารโดปามินออกมายาก เพราะมันไม่เห็นรูปร่างที่ชัดเจน แต่ถ้าคุณบอกว่าเออภายในอาทิตย์นี้ฉันจะลง YouTube เจ็ด ตอน ห้า ตอนว่าไป จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มอะไรก็ว่าไป แต่เป้าหมายนี้จะต้องเป็นเป้าหมายสู่ความสำเร็จของเรานะ ไม่ใช่ว่าเรากินอาหารกินขนมมันสนุกอยู่แล้ว แต่เป้าหมายนี้ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าทำให้เราสู่ความสำเร็จทำให้เรามีเงินเยอะเขาใช้วิธีการตั้งเป้าหมายแบบนี้ ให้เห็นชัดเจน เมื่อเห็นชัดเจนปุ๊บ สารโดปามิน สารแห่งความสุขก็จะหลั่งออกมานะครับ เออ ฉันจะทำแล้วนะ เห็นชัดเจนแล้วนะ และการตั้งเป้าหมายนี้จะต้องมีระยะกลางระยะสั้นด้วย เช่นระยะกลางก็คือหนึ่งเดือน ระยะสั้นก็คือหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือนนี้นะครับจะเห็นอะไรได้บ้างเพราะอะไร ถ้ามีระยะกลางระยะสั้นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ ระหว่างทางจะมีปั๊มน้ำมัน เมื่อมีปั๊มน้ำมันคุณก็จะได้แวะเติมน้ำมันไปเรื่อยๆเติมน้ำมันไปเรื่อยๆมันก็จะมีหลั่งสารโดปามินออกมาเป็นชั่วคราวเราก็จะน้ำมันไม่หมดครับเราก็จะทำต่อเนื่องได้ครับมันก็คือการให้รางวัลกับตัวเองเป็นระยะระยะระยะนะครับมันก็มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจครับสองครับตระหนักรู้และลงมือทำเมื่อมีการตระหนักรู้นะครับก็จะทำให้เรามีกำลังใจนั่นเองครับ เช่นเงินเดือนฉันจะเพิ่มแล้วนะตำแหน่งฉันจะเพิ่มแล้วนะฉันสามารถชนะคู่แข่งแล้วนะคอยแวะระหว่างทางแล้วคอยดูว่าฉันก้าวหน้ามาถึงไหนแล้วฉันได้อะไรแล้วนะครับระหว่างทางของผมนะฮะเวลาผมสร้างบริษัทผมก็จะมีเป้าหมายระยะไกลนะปีหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ต้องทำอะไรแล้วเราก็คอยดูต่อว่าเราทำถึงไหนแล้วแล้วเราก็มาคอยดีใจเออถึงนี่แล้วถึงนี่แล้วฉันเริ่มแซงคู่แข่งแล้วนะฉันเริ่มมีเลื่อนตำแหน่งแล้วนะฉันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะตระหนักรู้เมื่อไหร่มันก็จะรู้สึกว่าเราก้าวขึ้นมาแล้วนะมันเก่งขึ้นมาแล้วนะมันก็สามารถหลั่งสารโดปามินสู่ความสำเร็จถ้าเป็นไปได้คุณเอาเป้าหมายที่คุณอยากจะทำเช่นฉันอยากจะมีบริษัทอยากจะมีร้านคุณก็ต้องเขียนภาพออกมาแล้วมาแปะไว้เพราะทำไมถึงต้องมีการแปะไว้ที่ที่สำคัญเช่นในมือถือหรือในประตูหรือในที่ห้องนอนห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเห็นบ่อยๆคุณจะมีความสุขในการเห็นแล้วคุณจะหลั่งสารโดปามินออกมาด้วยตัวคุณเองในระหว่างทางที่คุณลงมือทำอยู่และคุณที่ตระหนักรู้อยู่คุณต้องสนุกกับมันด้วยเพราะยิ่งสนุกนะครับสารนี้ก็จะสนุกกับมันคุณบอกตัวคุณเองว่าคุณสนุกสนุกสนุกด้วยครับ สาม ให้รางวัลตัวเองอย่างที่พึงจะทำ หมายถึงอะไรครับ เวลาคุณไปถึงเป้าหมายแล้วนะครับคุณต้องบอกตัวเองว่าเออสมมติมันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวๆนะฮะถ้ามันยาวเกินไปคุณก็ต้องมีระหว่างทางให้รางวัลให้กับตัวเองเช่นนะฮะทำถึงนี่แล้วฉันจะไปนวดแล้วนะฉันมาถึงนี่ฉันจะกินอาหารหรูๆนะกินซูชินะไปกินภัตตาคารนี่นั่นนู่นนะให้กำลังใจกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองครับฉันมาถึงนี่มียอดขายเท่านี้แล้วฉันจะไปยุโรปนะมียอดขายเท่านี้ฉันจะไปอเมริกานะฉันจะไปญี่ปุ่นนะคือการให้รางวัลตัวเอง แต่แน่นอนเราต้องมาควบคุมเงินด้วยนะว่า เราใช้ไปเท่านี้แล้วเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ให้มีการควบคุม แล้วก็ให้มีการคำนวณตัวเงินหรือตัวรางวัลอย่าให้มันเยอะเกินไปถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวคุณจะหมดกำลังใจครับแล้วคุณอาจจะหมดทุนหรือคุณจะหมดแรงสามอย่างนี้ถ้าคุณได้ทำนะฮะคุณจะได้เป้าหมายคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีลงมือทำเมื่อไหร่ได้ผลลัพธ์เมื่อนั้นแล้วคุณได้เห็นความสุข ลงมือทำเห็นความสุขได้ผลลัพธ์ที่ดีคุณจะเลิกไม่ได้อยากทำอยากทำนี่คือไซเคิลนะวงจรแห่งความสำเร็จนะครับเห็นไหมครับว่าความสำเร็จจริงๆแล้วเราเรียนรู้เรื่องโน้ตฮาววิธีการวิธีการทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิคุณรู้วิธีการท่องภาษาอังกฤษคุณรู้วิธีการลดน้ำหนักแป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้วิธีการควบคุมสมอง ไม่รู้วิธีการหลั่งสารโดปามินออกมาเป็นไงครับโน้ตฮาวกับจิตวิทยา วิธีการอย่างเดียวไม่พอ จิตวิทยาเขาบอกว่าสำคัญถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาสู่ความสำเร็จได้มันยากครับ ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องทำความสำเร็จดี มีโน้ตฮาวดีๆ มีโน้ตฮาวดีๆ วิธีการดีๆ วิธีการดีๆ แต่คุณไม่มีกำลังใจในการลงมือ คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงครับ ดังนั้นเพื่อนๆ ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เพื่อนๆ จะต้องมีการทบทวนสิ่งที่ผมบอกไป สาม ข้อนี้ มีอะไรบ้างครับ ก็คือ หนึ่ง มีการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ วางเป็นแบบระยะกลางระยะสั้นด้วย สอง ตระหนักรู้และคอยสังเกตว่าตัวเองทำได้ถึงไหน ให้จินตนาการว่าตัวเองทำแล้วได้ยังไง สาม ก็คือการให้รางวัล ให้รางวัลตัวเองระยะทางแต่ละทางว่าเราได้อะไรบ้าง เพื่อเราจะได้มีกำลังใจสู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายสุดท้ายของเรา เพราะคนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงเป้าหมายสุดท้าย เพราะอะไรครับ เพราะไม่รู้จักการใช้สารโดปามินหลั่งสารออกมาให้รางวัลกับตัวเองออกมาครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่มีความรู้เท่าเดิมรายได้เท่าเดิม มีความรู้เปลี่ยนแปลงรายได้ติดจรวดครับ สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ และคลิปที่สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line แอดนะครับ ที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน Line ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน Line และเป็นเพื่อนกันนะครับ